สวัสดีครับ เป็นเพื่อนชาวเกษตรนะครับ เป็นเพื่อนพี่น้องคู่คนครับ วันนี้แดดจัดวันนี้เบิดจากจากเบิดฝนแล้วครับ เอาสวนทุเรียนมาฝากครับ อีกฝั่งนั้นเป็นสวนทุเรียนทุเรียนอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เพิ่นปลูกหลายปีแล้วครับอันนะ ดงทุเรียนครับไม่รูดครับมีแต่สวนทุเรียนนะครับอยู่ในนี่ เป็นดงทุเรียนนะครับททุเรียนที่ดีที่สุดครับ อันนี้ปลูกสามปีครึ่งเกือบเข้าปีสี่แล้วครับ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่น้อง สวนทุเรียนเพื่อนกัตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ครับ นี่เพื่อนตัดแต่งกิ่งแล้วครับ ก็จะเตรียมให้ติดลูกแล้วครับปีนี้เพื่อนจะให้ติดลูกประมาณบ่หลายครับต้นละสองสามหน่วยนะครับ นี่ปูสปริงเกอร์นะครับเพื่อเตรียมระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เพิ่นใช้สองหัวไปได้ครับ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศ อันนั้นภูเขาครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศกัมพูชาเด้อครับพี่น้อง ก็เอาสาระมาฝากครับเบิ่งนี่ เอาสวนทุเรียนมาฝาก เพื่อเป็นแนวคิดเพื่อใครอยากปลูกทุเรียนครับแถวบ้านเฮาแถวอีสานบ้านเฮา ก็ได้ผลหลายที่แล้วครับบ้านเฮาก็ดี อันนี้อยู่จังหวัดตราดครับ ไม้รูด พิกัดไม้รูด ประมาณหนึ่งพันสองร้อยต้นเนอะครับพี่น้องส่วนนี้ขออนุญาตเพื่อนและละ เพื่อนว่าถ่ายทำได้ครับ ก็เลยถ่ายทำมาฝากครับ โอ้ยส่วนอีกฝั่งนึงนะครับนี่ ดงทุเรียนครับพี่น้อง โอ้วันนี้แดดจัดเลยครับวันนี้ เบิ่งนะครับเพิ่นเตรียมเตรียมแล้วครับ รอบโคนต้นครับ ตัดหญ้าเรียบร้อยครับ เพิ่นไม่ได้ใช้เสียมถากเด้อครับเพิ่นใช้ใบเลื่อยตัดเด้อครับ เพิ่นตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วสวยๆครับพี่น้อง ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ ท่อเมนมันอยู่บนเรื่องของเมน บึงจะจะครับพี่น้อง หลายจักบ่หลายครับ หนึ่งพันสองร้อยต้นครับ บรรยากาศรอบๆครับ สวยงามครับพี่น้องมาฝากเด้อสวนทุเรียนครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง ย่างบ่รอบแล้วครับ อันนี้อีกฝั่งหนึงครับ ครับ สวัสดีครับ